รสนาเย้ย ไม่ให้ราคาตัวเต็ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคนใหม่ แม้แต่คนเดียว นางสาวรสนา อดีตสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพ เอ็น จี โอ ด้านพลังงาน เปิดเผยกับสำนักงานข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถึงการปรับคณะรัฐมนตรี ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ว่าเท่าที่ปรากฏรายชื่อออกมา สองถึงสาม คน ยังไม่เห็นใครที่ฝากความหวังไว้ได้ เพราะปัญหาเรื่องพลังงานนั้นมีความซับซ้อน และมีผลประโยชน์มหาศาล เป็นผลประโยชน์ในการตั้งคณะกรรมการบริหาร และการกำกับดูแลธุรกิจพลังงาน ทั้งไฟฟ้า ปิโตรเลียม ทำให้นักการเมืองอยากจะเข้ามากำกับดูแล แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดคือ เรื่องของประชาชนต้องจ่ายค่าพลังงานในราคาที่ไม่เป็นธรรม ตรงนี้ยังมองไม่เห็นว่าใครจะเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ หรือสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ ทั้งนี้มองว่าทิศทางพลังงานในอนาคตหลังโควิด สิบเก้า นั้น ทำให้ต้องมุ่งไปสู่พลังงานหมุนเวียนมากขึ้น รวมไปถึงต้องให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตพลังงานมากขึ้น เช่น โซลาร์รูฟ การทำพลังงานแสงอาทิตย์จากหลังคา ซึ่งที่ผ่านมาประชาชนส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสเข้าถึงได้ เพราะเปิดให้แค่กลุ่มทุนใหญ่ที่เข้าไปทำโซลาร์ฟาร์ม หรือโรงงานไฟฟ้าชุมชนก็ตาม ซึ่งถึงที่สุดเป็นไปเพื่อประโยชน์กลุ่มทุน ไม่ใช่ประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง